เอาละฮะ และในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะดูดเวลาชีวิตค่อนข้างเยอะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Heartopia คือเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสอยู่นะ แต่ว่าผมเนี่ย <chuckles> ผมกลัว กลัวตัวเองเนี่ยติดนะฮะ ซึ่งผมก็ได้เข้ามาเล่น ซึ่งต้องบอกเลยว่ายาวแน่ๆ คือมันให้ทำอะไรเยอะไปหมดเลย ตอนนี้ผมก็เพิ่งตัดไม้อีก ยี่สิบเจ็ด ท่อน ตัดไม้อะไรเนี่ยเยอะไปหมด แล้วก็มีในส่วนของตกแต่งบ้านอีก มีแต่งตัวละคร โอ้ my god เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเล่น <chuckles> แต่ว่าตอนนี้เข้ามาแล้วไง คือตอนนี้เนี่ยผมติด quest นะฮะ ซึ่งแบบว่าเพิ่งจะมาเริ่มเล่นเลย คือมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้สักหน่อย หรือว่า เออ ผมสังเกตนะ คือเพื่อนบ้านเนี่ยเจอเราแล้วเขาชอบหนีเราอะท่านผู้ชม คือหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอาจจะดูแต่งตัวไม่ค่อยดีหรือเปล่าวะ เออ อันนี้คือแบบว่าพวกแต่งตัวเปล่า ผมอาจจะต้องแบบว่าหารถขับหาอะไรเปล่า คือผมดูเป็นแบบว่าพวกไร้บ้านยังไงก็ไม่ <chuckles> โอ้ มีรถครับ ของดีหายาก เฮ้ย รถคันนี้เนี่ยผมก็อยากได้นะ มันมีอย่างอื่น โอ้ อันนี้ก็เป็นของดีฮะ โอ้ มันไม่มีรถคันอื่นเลยเหรอ คือให้เราสุ่มรถอย่างเดียวเหรอ หรือว่ามันมีอย่างอื่น เฮ้ย แต่อันนี้เท่นะ เออ ผมว่าชุดนี้เท่ แต่ว่าผมเป็นตัวผู้ชายอะสิ เออ อันนี้อะไร สามสิบ อ่า เศษหัวใจ คือผมรู้สึกว่าผมอยากได้รถอะ คือแพ็กอันนี้มันไม่มีรถเหรอ เออ คือไหนดูซิว่ามีของแบบของหายากไหมอะ ชุดของขวัญ เอา รับ รับฟรีได้ <chuckles> รับหมดครับ คือดูดิ มีรถไหมอะ ผมอยากได้รถอะสิ เออ มันไม่มีรถอะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาไง คือถ้าเกิดว่ามีรถเนี่ยผมถึงจะเอา อาจจะต้องเป็นแบบว่าเซตพวกนี้ว่ะ เออ เฮ้ย อันนี้เท่อยู่นะ เออ อันนี้เอาไว้ก่อนเลย เป็นตัวผู้ชายอะสิ อืม อุ๊ย แต่รถคันนี้ก็สวยนะ แต่ชุดนี่ไม่ ไม่ค่อยเข้ากับ <chuckles> น่าจะไม่ได้ใส่ครับ เฮ้ย Apple Jack นี่ใช้ได้ครับ คือผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ ของดีหายากอะ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นแบบว่าที่สุ่มฟรีนะ เห็นไหม หนึ่งร้อย ประมาณ สองร้อย กว่า ลองสุ่มดูก่อนแล้วกันนะ เออ อ่า ยืนยันการสุ่มกาชาไม่ต้องแสดงอีก อะ โอเค คือผมขอของดีหายาก ของดีหายากอยู่ไหนวะ คือผมสุ่ม สิบ ครั้ง สุ่มครั้งละ สิบ อื้อฮือ ผมนึกว่าสุ่ม สิบ ครั้ง แต่กลายเป็นว่าสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ทั้งหมด ยี่ ใช้ทั้งหมด สิบ เฮ้ย มีโอกาสได้รถเปล่าเนี่ย ยี่สิบ เฮ้ย ได้เสื้อครับ เฮ้ย มา ผมว่ามีโอกาส เฮ้ย รองเท้า โอ้ ต่อไป ห้าสิบ เลยเหรอ ห้าสิบ อื้อฮือ คือต่อไปเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย สุ่ม แสดงว่ารถเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สุ่มไหนดูซิ โอ้ ใช้ทั้งหมด สิบ สิบ เนี่ยแลกได้ หนึ่ง คือ โอ้ คือ <chuckles> <chuckles> แต่ว่าผมน่าจะได้นะรถคันเนี้ย เออ ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวดูแพ็กซิ สามสิบห้า บาทเนี่ยได้ทั้งหมด หกสิบ เพชร ได้ทั้งหมด หก อัน คือผมต้องเติมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวข้ามไปก่อน แต่ผมคิดว่าได้แน่นอนนะอันนี้ ผมเนี่ยเดี๋ยวขอไปอันนี้ก่อน เออ ไปอันนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ชุดที่มันดีขึ้นนะครับ ซึ่ง เอ๊ย ชุด เอ๊ย ชุดนี้ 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 เออ เหมาะกับผู้ชายมากกว่า ตำราลับร้อยรสจิบชา เออ ข้ามแอนิเมชันไป อันนี้เนี่ยใช้ สามสิบ สุ่มในถุงมือครับ โอ้ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ต่อไปเป็น หกสิบ โอ้ ร้อยยี่ โอเค เออ เสื้อได้ยังอะ ผมอยากได้เสื้อ อืม โอ้โฮ เสื้อยังไม่ได้ คือมันเป็นของดีแสงจันทร์น่ะ เสื้ออะ เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอมีชุดใส่อยู่บ้างนะ เออ นี่อะไรอีกเนี่ย อ๋อ กิจกรรมเยอะไป <chuckles> กิจกรรมเยอะไปหมด เล่นไม่ทันนะ จริงๆ เล่น เล่นไม่ทัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาแต่งตัวให้มันดูดีขึ้นสักหน่อย เผื่อว่าข้างบ้านเนี่ยจะคุยกับเรามากขึ้นนะครับ คือ อา นะ แต่งตัวตรงนี้ใช่ไหม ตัว เฮ้ย โอ โอ้โฮ คือผมว่า เออ ใช้ <laughs> คือขอโทษนะ แต่ไม่มีเสื้อผ้าใส่จริงๆว่ะ คือผมต้อง เฮ้ย ได้อยู่เปล่า อุ๊ย เฮ้ย หมวก หมวกใช้ได้ว่ะ เออ อันนี้ อันนี้ตุ้มหู โอ้โฮ อย่างเป็นผู้ชายแมนๆ กูกลายเป็นผู้สาว <chuckles> บันทึกการแต่งตัว เออ ทำไงได้อะ ชุดมีแค่นี้อะ โอ้โฮ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนทรงผมได้เปล่าวะ ผมขอเปลี่ยนทรงผมได้ไหม คือมีทรงผมให้เปลี่ยนไหมอะ อย่าบอกนะว่าเราไม่มีทรงผมให้เปลี่ยน แต่ว่าต้องไป <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปชุดนี้ค่ะ คือเดี๋ยวเราเนี่ยขอไปเยี่ยมเพื่อนบ้านก่อนนะคะ คือน่าจะต้องมาทางนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคนยาจกไปก่อนนะ คือเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีรถที่มันดีขึ้นค่ะ คือก่อนอื่น เอ้ย มีเพื่อนบ้านอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ อาบน้ำ โอ้ ขออา <chuckles> บ้านตัวเองไม่มีให้อาบอะ ขออาบบ้าน <chuckles> เฮ้ย มันไม่เพิ่มสเต็ป อ๋อ มันรีเจนนะครับ เหมือนจะดีเปล่า ฟื้นฟู สเตมิน่า หนึ่ง หน่วยทุกๆ ห้า วิ โอ้ เออ อันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ คือเล่นยาวๆก็ได้แบบฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน อะไรอย่างงี้ แต่ว่าน่าจะหาเงินแบบยากลำบากนะผมคิดว่านะ เออ เพราะว่าตกปลาแต่ละทีเนี่ยก็กว่าจะตกได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างยากนะครับ ไม่มีเพื่อนบ้านเลย ข้างๆนี่มีหรือเปล่า คือเอาไว้ก่อนนะคนหน้าบ้าน ผมขอมาหาเพื่อนบ้าน <chuckles> ผมเหงา เฮ้ย เสียงเปียโน เฮ้ย เสียงเปียโนอันไพเราะ คือใครเล่นไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมมาแล้ว ไหน โอ๊ย กูโดนลิขสิทธิ์เปล่าเนี่ย ใช่เลยเนี่ยเพลงนี้ <laughs> กูโดนแน่เลยว่ะ ไม่แน่ใจถ้าโดนเนี่ยอาจจะต้องตัดช็อตนี้ออกไปนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ของ BLACKPINK อันนี้มันไอ้นี่นี่ โก โก Golden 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 เออ ใช่ ๆ ผมจำได้แล้ว เพลงนี้ของ Golden เออ Believe เอ้ยไม่ใช่บอกว่า We go นับนับนับ จะโบเมนจะไม่จะไม่ไป golden จะไม่จะไม่ golden ไปดีกว่าเออผมลองให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะทุกท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักคือผมไปละคือบ้านนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าจะมีผู้อยู่อาศัยนะคือเราเสียดายว่ะเราไม่มีรถนะดิเออมีใครให้เราได้ยืมรถไหมทางบ้านนี้ก็ไม่มีอ่ะโอ๊ยผมต้องแต่เขาเลี้ยงหมาว่ะมีใครอยู่ไหมครับโอ้ Hello คือเกมนี้มันพิมพ์ยังไงอะทุกคนผมพิมพ์ไม่เป็นว่ะคือส่งสติกเกอร์ไปอาจจะโอ้อาจูเอานกฮูกไปก่อนนะคือผมพิมพ์ไม่เป็นอะคือแต่ดูบ้านเขาใหญ่โตโอ้มีคอมพิวเตอร์ด้วยอ่ะอื้อหือนี่มันบ้านคนรวยชัดแต่ว่าบ้านผมนี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะคือยังไม่ได้ทำเลยดูชุดเป็นกูเป็นผู้ชายได้เนี่ย <laughs> เออเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะมันเป็นสไตล์คือในเมืองนี้เนี่ยผู้ชายเขาก็แต่งตัวแบบนี้กันทั้งนั้นแหละเออเราก็ต้องเข้าแบบเข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตามใช่เปล่าเออเราก็ต้องแบบหลิ่วตาตามทุกคนนะฮะดูดิเฮ้ยแต่ชุดเขาก็ดูเท่นะแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่อยู่อะจะยืมรถสักหน่อยอ้าวออกไปเสียแล้วอุตส่าห์ออกมาวิ่งมาเยี่ยมมาชมเฮ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ยสมุดภาพมิตรสหายโอเคไม่เป็นไรครับคือตอนนี้เนี่ยผมไม่เจอใครเลยว่ะแทบไม่เจอใครเลยนะเจอเมื่อกี้คนหนึ่งเออหรือว่าเขาแบบจะเล่นกันสันโดษจะไม่ค่อยแบบมาพูดคุยไม่ค่อยเฮ้ยโอ๊ยเจ๊ข้าเห็นเจ้าเฮ้ยนั่นๆๆๆเอ้ยืมก่อนนะเดี๋ยวเอามาคืนเออ <laughs> อุ๊ยรถนี่ก็ใช้ได้นะเนี่ยเออเอาไว้แบบสำรวจมงสำรวจเมืองอะไรได้เลยนะผมว่ามีรถเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าจะใช้เงินซื้อรถนี่มันใช้ยังไงวะผมแค่ยืมรถเขามาเฮ้ยขับยากขับเย็นคืออ๋อหันเมาส์ก็คือการเลี้ยวเหมือนกันโอเคคือแล้วประเด็นคือผมเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมบ้านของคนอื่นบ้างอะแต่ว่าผมไม่รู้อะว่าบ้านของคนอื่นเนี่ยมันมันเป็นยังไงอืมโอ้โอ๊ยๆๆๆผมมาเจออีกหนึ่งหลังครับหลังนี้ผมว่าใช้ได้ๆคือน่าจะมีใครอยู่บ้านนะเออไหนดูซิมีโอ๊ยบ้านสวยจัดๆคือผมโอ้ปลาอะไรเนี่ยมีม้าน้ำอยู่สองตัวข้างตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปลาปลากระเป้านะเออแต่ไม่คิดไม่ไม่รู้ว่าใช่เปล่าแต่เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีใครอยู่บ้านไหมคะโอ้อุ๊ยน่ารักชิบปุ้งเลยคือเช็กก่อนเลยส่งปลาจับแมลงทำสวนอื้อฮือคือน่ารักอะผมต้องการยืนยันยื่นคำขอเป็นเพื่อนเผชิญหน้ากับต้องเสียหนึ่งดวงดาวด้วยเหรอ ใครไม่รู้อะ แต่แบบรู้ๆว่า เออ ยืมรถหน่อยนะครับ จักรยาน ขี่ไง เฮ้ย ปั่นจักรยานกับผู้สาวทุกคน เขาไม่ให้ผมขึ้นเหรอ? โอ้ <laughs> นี่ไงส่งสติกเกอร์ไก่ไป เฮ้ย ตรง โอ้ เขามีเป็นโรงเลยอะ เออ เป็นตู้โชว์เลยอะทุกคน เออ อ๋อ รถ รถ <chuckles> เหมือนรถเนี่ยมันจะล็อกได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกรถเนี่ยเหมือนจะขี่ได้ แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาจะล็อกรถเปล่า เออ มันเลยนั่งได้อย่างเดียว อันนี้เหมือนจะเป็นโรงจอดรถเลยนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาดูเป็นบ้านที่ใหญ่โตมากเลยอะ เออ ผมขอสักชิ้นได้ไหม โอ้ สวนผลไม้อย่างสวยอะครับ แตกต่างจากบ้านผมลิบลับเลย บ้านผม <chuckles> มีอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โฮ อยากได้รถเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอ รอก่อน น่าจะได้อีกเร็วๆนี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ